กลับสวัสดีท่านลูกค้าใจดีค่ะ ท่าน FC ผู้น่ารักค่ะ ที่ให้เกียรติติดตาม ท่านลูกค้าใจดีที่ให้การสนับสนุนสินค้าช่างอรัญอินเย็นมาโดยตลอดค่ะ วันนี้ EP 60 ค่ะ-66 นะคะ นำเสนอเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะเจอกับพรีเซนเตอร์ของดิฉัน ช่างอรัญอินเย็นนะคะ ดิฉันก็จะ เรียงร้อยถ่ายทำ มีดบนโต๊ะ เผื่อท่านไหนสนใจ แคปหน้าจอมา ทักแชททักไลน์มานะคะ สอบถามราคาเบื้องต้น ไม่ซื้อยังไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะ โทรสอบถามกันได้ หรือว่าทักข้อความทาง Messenger อยากทราบราคาก่อนก็ได้นะคะ หรือว่ายัง เก็บไว้ในใจก็สั่งจองกันไว้ก่อนได้ค่ะ ตอนนี้ช่างอรัญ ไปเตรียมสถานที่เพื่อจะ รีวิว สินค้า ว่าใช้งานได้จริง นะคะ ประหยัดแรง ช่างอรัญจัดสถานที่เสร็จหรือยังคะ นั่นหัวเราะ
มาแล้วครับ
เสร็จยังคะช่างอรัญคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะช่างอรัญ
จัดไม่ได้ครับ
ทำไมคะ
บันไดพิงไม่ได้
เอาเหรอ แล้วจะทำยังไงอะคะ
ก็เดี๋ยวล้มมาทั้งต้นเลย
เดี๋ยว วาย
เดี๋ยวล้มมาทั้งต้นเลย
เอาอย่างนี้ค่ะก่อนที่จะไปล้มทั้งต้นนะคะ วันนี้ช่างอรัญนำเสนอเล่มไหนดีคะ
ว่า เอาเล่มไหนอะดีอะ
เล่มไหนดีคะ
อันนี้เราเสนอไปแล้ว
ช่างอรัญ
เอานี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาเราเสนอเล่มเนี้ยเล่มที่เราจะไปล้มต้นไม้เนี่ย
อ๋อค่ะ
เอาเลยเนาะ
ค่ะ
นี่เล่มนี้เลย
เท่าไหร่คะเล่มนี้ค่ะ
600มา
600แล้วดิฉันเห็นข้างๆนั้นราคาเดียวกันไหมคะ
ล้มส่ง ราคานี่เหรอ
ค่ะ มันคนละสีผิวอะคะช่างอรัญคะ
ก็ มันก็เหมือนกันแหละครับ เอา550
โอ้โห ไม่ได้ต่อเลย
<laughs> ไม่ต้องต่อ
วันนี้ใจดีลดเองเลย
วันนี้ใจดีลดเอง
ทำผิดหน้าที่
ให้ 550
นั่นหน้าที่ดิฉันนะคะ
เอาเหรอ
ค่ะ
<laughs> มาเดี๋ยวจะเอาเล่มนี้ไป
มาชั่งน้ำหนักว่าส่วนสูงก่อนค่ะ
ล้มต้นไม้สักต้นก่อน
น่าจะได้ใช่ไหมคะ
ครับผมเล่มนี้ใบยาว11นิ้วครึ่งนะครับ11นิ้วครึ่ง ใบกว้าง3นิ้วนะครับ สันหนา6มิล ด้ามยาว8นิ้วนะครับ
น้ำหนักชั่งตอนนี้ค่ะ
น้ำหนัก ช่างตอนเมื่อเช้า
ตอนนี้ค่ะ
น้ำหนัก800กรัม หนักมาก เกือบกิโลเลย
หนักมากก็ไม่ต้องไปใช้สิคะ
หนัก ก็
เอามีดหรือว่าค้อนคะเนี่ย
เอาสำหรับไว้ฟันต้นไม้ใหญ่ๆครับ
อ๋อน้ำหนักได้ช่วยได้เหรอคะ
ต้นใหญ่ๆน้ำหนักช่วยได้ครับน้ำหนักช่วยได้
ดิฉันก็ดูว่าหนักไปแล้วก็จะฟันไม่ไหว
ก็สำหรับคนชอบครับงานหนักๆชอบ
ไปยังคะ
ไป ฟันต้น
ไปเลยค่ะ บนโต๊ะนั่นก็ขายใช่ไหมคะที่ดิฉันถ่ายล่วงหน้าไว้คะช่างรัน
ขายทุกเล่มขายทุกเล่มครับ
ยังไม่มีเจ้าของใช่ไหมคะ
ยังครับ
ค่ะแล้วเล่มที่ถือไปนี่ก็ยังไม่มีเจ้าของใช่ไหมคะ
ยังครับผม
เดี๋ยวนะคะช่างรันดิฉันขออนุญาตไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
เห็นเหรอ
ซูมได้ค่ะ ไม่งั้นดิฉันจะเกิดอันตรายได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ โอ้ยช่างรันทำอะไรไว้คะเนี่ย เอาได้แค่ไหนแค่โอ้ไม่เห็นจริงๆค่ะเดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งไปใหม่ไปใหม่ ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมนะคะ ที่ทน ความขรุขระของดิฉันได้เป็นอย่างดีมากค่ะ สว่างไสวเกินไปเลยเลยค่ะช่างอรัญคะเดี๋ยวขยายก่อนแป๊บหนึ่ง ช่างอรัญไม่อันนี้เหรอไม่รีรอเลยเหรอแบบว่า
รอเราลิงรอเรือนะครับ
โป๊กโป๊กโป๊กเลยเหรอ
เอาต้นนี้เลยเนาะ
ค่ะต้นนี้แหละค่ะ ฟันยอดข้างบนก่อนได้ไหมคะเพราะว่า
ไม่ขึ้นไม่ได้ครับตอนนี้ขึ้นไม่ได้
อ๋อ แล้วมันจะล้มใส่ดิฉันไหมคะเนี่ย
ก็ตัวใครตัวมันครับ
อ้าว จริงๆนะไม่ได้พูดเล่น จะไปล้มใส่บ้านเขานะคน ลืมนับอ้าวกี่รอบละ นับสิเอานับ วายวายมาแล้วจะล้มแล้วไปแล้ว โอเค โอเคเรียบร้อยช่างอรัญ
ต้องดึง
นี่อีกอ่ะ ไม่เอาตัวเกี่ยวๆนั่นมาเหรอคะอ๋อ
ไอหัวเกี่ยวนะ
ตัวขอขายหมดไปแล้วสิ
หมดแล้วครับ
<laughs>
ไม่ทัน หมดแล้วตัวเกี่ยวหัวเกี่ยว
ก็เลยต้องมาใช้แต่หัวตัดนี่คือฟันล้มต้นไม้หนาๆอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะโอ
ได้ ไอหัวเกี่ย้วนั้นก็ล้มได้นะ
อ๋อหัวเกี่ยวนั่นก็ล้มได้
เกี่ยวก็ล้มได้เพราะน้ำหนักพอๆกันเลย
โอเคค่ะช่างอรัญ
ครับ
550นะคะ
550
ทำไว้2เล่ม
เมื่อกี้ว่า600
ก็ช่างอรัญลดให้เมื่อกี้ไง
เอา2เล่ม550เล่มละ550อ่ะ พูด ไปแล้วก็ไปเลย
เดี๋ยวก่อนนะช่างอรัญเอามาอยู่ร่มๆก่อน
ครับผม
ก่อนจะจากกันเช่นเคยทำยังไงนะ
ครับจากกันนะครับ550ครับ ไม่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะใช่ถูกใจไหมคะมากเลย
จากกันนะครับ 550ได้เลย
เนี่ยเหล็กอะไรนะคะเนี่ย
ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบครับ
อ๋อเนี่ยแท้นะคะทำหน้าแท้ๆสิคะ
แหนบแท้เป็นแหนบของรถ10ล้อเลยตัวนี้ของรถ10ล้อ
อ๋อค่ะ
รถ10ล้อนี่ความแข็งมันจะแข็งกว่ารถ กระบะนะฮะ
หนาหึกถึกทน
แข็งทนนานครับไม่ใช่แข็ง
เอาแข็งทนนานสโลแกน
ครับผมก่อนจาก
แข็งคมนานไม่ใช่แข็งทนนานเชื่อรัน
กันครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับไม่งั้นท่านจะพลาดของดี รายวัน
โอ้โห
นะ
วันนี้ไม่ต้องสอนเลยท่องมาอย่างดีเลย
แหม ท่องมาอย่างดี
กลางคืนละเมอไหมคะเนี่ย
นิดหน่อย
โอเคค่ะ
ครับผม
สำหรับ EP 60-66 ในวันนี้ค่ะกลับลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ